สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วครับช่างบิ๊กครับวันนี้เราพามาดู ฟอร์ดเรนเจอร์ หล่อๆครับเนี่ยฮะอีกคัน ตอนนี้ก็คือ กำลัง ทำช่วงล่างครับทำการยก2นิ้วครับลูกค้าคืองบน้อยครับทำตามยก2ช่วงล่างเดิม นี่ฮะมาดูเริ่มต้นจากล้อก่อนครับ นี่ฮะ กัปตันอเมริกา ขอบ20ยางขนาดมาดูกัน นี่ฮะ ยาง33ขอบ20นี่ฮะดูสเปคล้อกันต่อครับ นี่ฮะเดี๋ยวมาดูล้อกัน อู้ นี่ฮะ ขนาดแม็กขอบ20ครับผมแม็กกว้าง10นิ้ว ฮะ ออฟเซ็ตนี่ฮะวิธีดูออฟเซ็ตนะ นี่ ET 20 -24 ครับล้อชุดนี้ ออฟเซ็ตคืออะไรนี่มาดูจะอธิบายให้ฟังเลยครับเห็นถามกันไม่เยอะลูกค้า ล้อยื่นไม่ยื่นอยู่ที่ออฟเซ็ตครับ ET ลบยิ่งเยอะล้อยิ่งยื่นถ้าออฟเซ็ตลบ44ล้อตัวเนี้ยจะออกจากตัวนอกรถอันนี้24ก็ออกอยู่แต่ก็พอสวยๆครับไม่ออกเยอะมากแต่ถ้าออฟเซ็ตลบ44ยางจะออกจากตัวรถประมาณครึ่งล้อเลยครับ อันนี้ก็ แม็กขอบยี่เอ้าหนักหน่อยฮะนี่มาดูช่วงล่างกันครับคราวนี้ นี่ฮะเริ่มจาก นี่ฮะด้านหลังเป็นก้อนยกปรับองศานะครับนี่ฮะ ไม่ใช่ก้อนโหลดนะครับอันนี้เป็นก้อนยกปรับองศาสำหรับรถยกสูง ส่วนมากก็ใช้ก้อนยกก้อนโหลดก็ ใช้ได้ครับแต่ลูกยางตุ๊กตาเพลากลางจะขาดบ่อยนะครับแล้วก็เพลากลางเนี่ยฮะจะไม่ตรงนะฮะมันจะชันๆหน่อยครับอันนี้คือ เสียบหินยกปรับองศาเข้าไปแล้วก็นี่ฮะเพลากลางตรงครับ เนี่ยฮะใส่ลูกหมากปรับ <laughs> ก้อนยกปรับองศาพูดผิดโอ้ยเนี่ยฮะก้อนยกปรับองศา เปลี่ยนแล้วเรียบร้อยเพลากลางตรงเห็นไหมฮะนี่ครับ แล้วก็มาดูด้านหน้ากันครับ นี่กำลังประกอบ ด้านบนครับ นี่ฮะอันนี้เป็นก้อนรองหัว1นิ้วฮะ รถฟอร์ดรองหัว1นิ้วขึ้น2นิ้วฮะอันนี้ก็รอง2นิ้วตอนนี้กำลังประกอบช่วงล่างอยู่ครับ เดี๋ยวเราก็ มาชมกันอีกครั้งหนึ่งครับว่าจะ สวยขนาดไหน นี่ครับ ก็ ลูกค้าเจ้านี้ก็มาจาก มหาสารคามครับผมลูกค้าเก่า เลยถามว่าทางร้านว่ามีไหมล้อแบบนี้ก็ มีฮะสอบถามได้ครับมี ลูกค้ามีก็ลูกค้าวิ่งมาครับบอก มาใส่ก็ขอขอบคุณลูกค้าด้วยที่มาไกลจากสารคามเลยเดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จกันอีกรอบนึงฮะ นี่ใส่ล้อแล้วครับ อันนี้กำลังใส่ล้อกันครับ
ไม่ค่อยรับไว้ก็ดีกว่าขายอ่ะ
<laughs> หนึ่งโอ้
แม่นดอกบอกเบอร์19วะ
เนี่ยยื่นนิดๆครับ ยื่นนิดๆหล่อๆครับ เนี่ย
บอกแค่นี้หลายอยู่
เสร็จเรียบร้อยครับฟอร์ด ยก2ยาง33ถามกันมาเยอะว่าใส่ได้เปล่า นี่ฮะ รอๆครับล้นนิดนึงครับ ถึงมากครับ <laughs> นี่ครับ รอๆครับผม ยก2นี่ครับ ยาง33ครับ เนี่ยฮะ เสียงยางไม่ดังมากครับก็พอบอดพอได้นิดหน่อยครับ แต่ถือว่ารับได้ครับ นี่ฮะนิ่มๆครับ ลองขับดูแล้วครับ เมื่อสักครู่ลองไปแล้ว ลูกค้าก็โอเคบอกชอบ แนวนี้สวยครับ นี่ฮะล้อ ออฟลึกไม่ลึกดูฝ่ามือผมครับ ดูเนี่ยฮะ นี่ฮะ เสร็จเรียบร้อยครับผมฟอร์ดยก2ยาง33ขอบ20แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ